วัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะ กับบริษัท เอส เค Rich Auto Tech ค่ะ เราเป็นโรงงานผู้ผลิตนะคะ และจัดจำหน่ายซุ้มบังโคลนที่หลากหลายที่สุดในประเทศไทยนะคะ เรามีทั้งซุ้มบังโคลนสำหรับ สี่ ล้อเล็ก สี่ ล้อใหญ่ หก ล้อเล็ก หก ล้อใหญ่ รถ สิบ ล้อนะคะ รถหางลากเทรลเลอร์ ตลอดจนรถ สิบสอง ล้อเราก็มีค่ะ เรามีทั้งพื้นผิวแบบเป็นเรียบ เป็นตัวรอนขอบขาว ไม่มีขอบขาวนะคะ และสินค้าเป็นคุณภาพ ราคาย่อมเยา และสินค้าเกรดพรีเมียมค่ะ เรามีทุกเกรดทุกขนาดทุกไซส์เลยนะคะ เริ่มต้นกันค่ะ มาที่ตัวนี้เลยนะคะ เป็นตัวซุ้มบังโคลนสิบล้อค่ะ ซุ้มบังโคลนสิบล้อตัวนี้หน้ากว้างที่ หกสิบแปด เซนนะคะ ตัวนี้เป็นตัวเกรดที่ขายดีมากเลย เป็นตัวรูปแบบชนิดเป็นแบบลอนเนาะ มาดูพื้นผิวงานใกล้ๆกันได้เลยค่ะ ถัดมานะคะ ตัวนี้จะเป็นรหัส เอส เค สามหนึ่งแปด นะคะ เป็นตัวที่ขายดีที่สุดของเรานะคะ การันตีจากยอดผลิตไปแล้วไม่ต่ำกว่า ห้าหมื่น กว่าชิ้นนะคะ โลโก้ เอส เค ค่ะ ตัวนี้ราคาย่อมเยาวเนื้อเพื่อผิวดีมากๆเลยนะคะ ถัดมาค่ะ ตัวนี้จะเป็นตัวพรีเมียมเกรดนะคะ เป็นของเอ่อยี่ห้อพาล็อกค่ะ เรานะคะ บริษัท เอส เค Rich Auto Tech เป็นตัวแทนจัดจำหน่ายแต่เพียงผู้เดียวในประเทศไทยนะคะ ให้กับบริษัทพาล็อก ประเทศฟินแลนด์จากประเทศยุโรปนะคะ มาดูขอบขาวกันได้ใกล้ๆกันได้เลยค่ะ งานเนี้ยบงานดีมากเลยนะคะ ตัวนี้นะคะใช้พลาสติกเกรดพรีเมียมมากเลย จะเป็นพลาสติก เอช ดี พี อี นะคะ เหนียวแน่นทนทานกว่าเกรดปกติทั่วไปตามท้องตลาดแน่นอนนะคะ ตัวนี้ค่ะ เลือกได้หลายไซส์หลายขนาดเลยนะคะ ท่านใดสนใจสอบถามมาได้เลยค่ะ ถัดมานะคะ ตัวนี้จะเป็นตัวแบบเป็นสิบล้อนะคะ หรือหางลากเทรลเลอร์ก็ได้ค่ะ เป็นตัวแบบลอนนะคะ เรามีตัวเป็นแบบลอนแบบนี้นะคะ ตัวนี้เป็นตัวเกรดแข็งแรงมากเลย ตัวนี้เป็นขอบขาวนะคะ นอกจากนี้ดูข้างในค่ะ โครงสร้างกระดูกงูของเรานะคะ แข็งแรงมากๆ ตัวนี้ไม่มีการแตกหักเลยค่ะ นอกจากนี้นะคะ เรายังทำตัวเป็นตัวร่องนะคะสำหรับใช้ใส่แปรงขนน้ำมันนะคะสำหรับท่านใดที่เป็นรถนักขนบรรทุกน้ำมันนะคะ นอกจากนี้นะคะ เรายังมีรุ่นค่ะตัวนี้ค่ะสำหรับเป็นรุ่นที่ลูกค้านะคะ ไม่ต้องซื้อประกับนะคะ เราแถมไปให้ในตัวเลยค่ะ ประกับสี่ชุดตามในรูปแบบนี้เลยนะคะ และในนี้แน่นอนค่ะ มีร่องสำหรับใส่แปรงขนเช่นเดียวกันค่ะ มาดูกันได้เลยนะคะ ตัวนี้นะคะ ประหยัดค่าประกับไปสี่ตัวได้เลยค่ะ ตัวนี้ก็หลายร้อยแล้วเนาะ รับรองตัวนี้แข็งแรงสวยถูกใจมากๆเลยค่ะ ถัดมาค่ะ ตัวนี้จะเป็นตัวหกล้อนะคะหกล้อของเรานะคะ จะมีขนาดที่เป็นหกล้อเล็กหกล้อใหญ่นะคะ ตัวนี้หน้ากว้างอยู่ที่ห้าสิบเซนค่ะ เรามีหน้ากว้างอยู่ที่ห้าสิบเซน ห้าสิบห้าเซนเลยนะคะ ตัวนี้เป็นตัวรอนนะคะ จะเป็นตัวเตี้ยหน่อยนะคะ และตัวนี้จะเป็นยี่ห้อพาล็อกนะคะ จะเป็นตัวที่สูงหน่อยนะคะ ตามขนาดไซส์ค่ะ และถัดมาค่ะ ตัวนี้จะเป็นตัวโมใหม่ของเราเลยนะคะ เพิ่งฉีดมาเสร็จๆร้อนๆร้อนจีเลยค่ะ ตัวนี้นะคะเหมาะสำหรับเป็นตัวรถสิบล้อสิบสองล้อนะคะ เป็นสำหรับรถสิบสองล้อเลยค่ะสำหรับล้อหน้าเนาะ ตัวนี้เราก็ออกแบบดีไซน์โมของเรานะคะ ให้มีเป็นตัวร่องเหมือนกันนะคะสำหรับใส่แปรงขนยึดเนาะ ลูกค้าท่านใดสิบสองล้อนะคะ สนใจมาได้เลยค่ะ เป็นตัวซุ้มล้อเดี่ยวนะคะ และตัวนี้ค่ะ ตัวนี้จะเป็นตัวซุ้ม สำหรับรถกระบะสี่ล้อนะคะสี่ล้อใหญ่ค่ะ ตัวนี้นะคะ เป็นตัวยี่ห้อพาล็อกนะคะ ตัวนี้ค่ะเราสามารถยึดไปกับตัวหลังกระบะนะคะ ตัวนี้ข้อดีของตัวนี้ก็คือจะไม่ต้องมีตัวแขนยึดนะคะ สามารถเอาน็อตยึดติดกับหลังกระบะได้เลยนะคะ ตัวนี้ขายดีมากๆเลยค่ะ ท่านใดสนใจนะคะ บางบางสินค้าที่อาจจะไม่ได้อยู่ในนี้ที่เราจะโชว์นะคะ เราก็มีนะคะสามารถสอบถามไซส์มาได้เลยนะคะ ที่เบอร์ติดต่อที่เราให้ไว้ด้านล่างค่ะ ขอบคุณมากเลยนะคะ สวัสดีค่ะ